รถใครมียางอะไหล่อย่าลืมทำสามสิ่งนี้จะได้ไม่เสียหายขับรถต้องรู้ หลายๆเดือนที่ผ่านมานะครับมี เอฟ ซี ครูตั๋งหลายๆคนทักมาพูดคุยเกี่ยวกับประสบการณ์เรื่องรถไปยางแตกยางแบนระหว่างทางนะครับแล้วยางอะไหล่ไม่สามารถใช้งานได้หรือที่ครูตั๋งพบเจอเองก็มีเยอะแยะเลยนะครับดังนั้นวันนี้จึงเอาเรื่องนี้มาเตือนพวกเราผู้ใช้รถทุกคนกันเนื่องจากยางอะไหล่เนี่ยเป็นอีกหนึ่งชิ้นส่วนที่สำคัญนะครับสำหรับรถคันไหนที่มีจำเป็นต้องทำสามสิ่งนี้ด้วยหนึ่งเลยนะครับให้เราตรวจเช็คลมยางอย่างน้อยเนี่ยหกเดือนครั้งหนึ่งไม่ว่าจะเป็นรถใช้บ่อยหรือใช้น้อยนะครับและตรวจเช็คลมยางอะไหล่ทุกๆครั้งก่อนที่จะเดินทางไกลเสมอนะครับกันไว้ก่อนดีกว่าเผื่อเกิดเหตุฉุกเฉินจะได้ใช้งานได้และลมยางที่เติมนะครับควรเติมเพิ่มกว่าเดิมไปประมาณ ห้าถึงหก พี เอส ไอ นะครับสมมุติเดิมเนี่ยเติมอยู่สามสิบห้านะครับแนะนำให้เติมไว้ประมาณสี่สิบหรือสี่สิบห้าเลยสำหรับลมยางล้ออะไหล่นะครับสองอย่าลืมเปลี่ยนยางอะไหล่ด้วยนะครับยางอะไหล่ก็มีอายุเช่นกันบางคันเนี่ยสิบปีไม่เคยเปลี่ยนเลยนะครับครูตั๋งแนะนำแบบนี้นะจริงๆไม่ควรจะเกินเจ็ดปีโดยเฉพาะยางอะไหล่ที่อยู่ใต้ท้องรถนะครับที่อยู่ด้านนอกรถนะมันมียางอะไหล่ตัวแบบตัวเล็กของรถเก๋งเนี่ยพวก Honda City ต่างๆ Yaris ที่อยู่ด้านในรถนะครับด้านนอกรถเนี่ยยิ่งหนักเลยนะครับเพราะมันโดนแดดโดนฝนโดนน้ำนะครับต่างๆเยอะแยะมากมายหรือว่าอาจจะเปลี่ยนแบบเวลาเปลี่ยนยางใหม่นะครับเอายางเส้นเดิมที่ดีที่สุดหนึ่งเส้นเปลี่ยนขึ้นใส่ล้ออะไหล่ก็ได้และถ้าหากรถใครที่มีการปรับแต่งเปลี่ยนล้อแม็กเพิ่มขนาดเปลี่ยนขนาดยางนะครับแนะนำให้เปลี่ยนยางอะไหล่ล้ออะไหล่ให้มีขนาดเท่ากันกับล้อที่ใช้อยู่ในปัจจุบันด้วยจะได้ไม่มีปัญหาเวลารถยางรั่วยางแบนนะครับเปลี่ยนได้ง่ายสามเมื่อมีการใช้งานยางอะไหล่นะครับแนะนำก็คืออย่าใช้ความเร็วในการขับขี่และไม่ควรใส่ยางอะไหล่นานเกินไปให้รีบหาอู่หรือร้านยางใหญ่ๆนะครับเพื่อทำการปะยางหรือเปลี่ยนยางล้อเส้นหลักนะครับแล้วจากนั้นค่อยเอายางอะไหล่เนี่ยแขวนกับที่เดิมเนื่องจากยางอะไหล่นะครับเราไม่ได้ใช้งานอยู่บ่อยๆนะครับยางมันถูกแขวนไว้อยู่นิ่งๆทีนี้เมื่อนำมาใช้เนี่ยหากโดนความร้อนหรือว่าใช้ความเร็วในการวิ่งเนี่ยยางมันเสื่อมสภาพนะครับก็อาจจะเกิดการบวมการระเบิดได้ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุได้นะแบบนี้ยางอะไหล่นะครับถือเป็นอุปกรณ์สำคัญที่มีติดรถมาในหลายๆรุ่นนะครับดังนั้นเราต้องมีการดูแลตรวจเช็คลมยางตรวจเช็คสภาพยางอะไหล่ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอเพราะว่าเวลาจำเป็นฉุกเฉินจริงๆจะได้ใช้งานได้นะครับใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ